นักกีฬาทั้งหมดตรง ทำความเคารพลูก มดซิตี้เมื่อสักครู่เนี่ยก็เข้าไป รอทำหน้าที่ในรอบรองชนะเลิศรอบสี่ทีมแล้ว จะมาเป็นแรงใจให้ทั้งสองทีมครับ น้ำคำ
โอ้เด็กน้อยก็กินหลาย ใส่ลูกชิ้นใส่คือน้
ครับท่านชัยชนะก็ฝากประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมงานประเพณี แห่ปราสาทผึ้งนะครับซึ่งเป็นประเพณีของเทศบาลจานแสนไชยกับสภาวัฒนธรรม ให้การสนับสนุนนะครับก็จะเป็นพิธี การนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับนะครับ
น้ำเงิน
อ้าวเออเบาลูกเบาทางด้านน้ำคำนี่คุณสุวิชาอินแก้วก็มีรางวัลประจำแมตช์มอบให้เหมือนเดิม จุดเก่าจุดเดิมครับขบวนปราสาทผึ้ง นะครับและก็บริวารก็จะตั้งขบวนนะครับบริเวณ นี่รถแห่วงใหญ่คันใหญ่ อุบไว้ก่อนครับ เออนี่เห็นบอสามสิบล้านลอตเตอรี่ขายบ่เบิด เราได้เลยสามสิบล้าน เอาบางบอลไหลขึ้นหน้ามาแต่หนึ่งสอง แม่ตรงตัวเข้าขวาเฮ้ย แม่ หลวงพ่อคานช่วยไว้ได้ครับ จังหวะเติมเมื่อสักครู่นี่เอาแดงแม่ ขาเต็มเลยครับนี่ ท่านชัยชนะบอกว่าแดงทั้งแผ่นดินเอา ไหลลึกมาก็หนุนมาครั้งหนึ่งครับน้ำเงิน ทีมจากน้ำคำ มีผู้ช่วยเหลิมท่านรองเหลิม สวัสดีครับ ครับรองเหลิมนี่เป็นคนใจหน่อยแน่ดิ เออ เออบ่ได้ตำแหน่งใหญ่เลยได้พัก อ่ะบางมาครับจังหวะแม่ทะลุช่องมา ไหลขึ้นหน้าควบไป อ่ะ แดงก็สกัดไม่อยู่ครับ มาใหม่ลูกมาใหม่มาใหม่ เออปกติข้างหลังผมมีท่านผู้ใหญ่บุญเพ็ง ท่านชัยชนะ นี่ไม่เห็นเอ่ยอะไรเลยครับ เอาคลองบอลมาได้ครับ นครผือเอามีคนเดียวครับ ห้อยไว้กับแนวรับของทางด้านน้ำคำ แต่จังหวะ บางบอลหลังมา เอ้ายังได้ครับ บางทันเหมือนกันครับอ่า แดงได้ทุ่ม อ่ามาที่ปุ้ยโอ้ยลอกซ้ายลอกขวาแมวหมายเลขเก้า ไหลขึ้นหน้ามาเบียดจังหวะนี้ขึ้นหน้ามาครั้งหนึ่งกับน้ำคำ แต่หนึ่งสอง สามผู้รักษาประตูมาบังครับ โอ้ยเติมไปครั้งหนึ่ง โอ้เบาครับเบา เอ ได้เปิดขึ้นหน้ามาก็ยังติดน้ำคำครับ พับเกมรุกมาในฝั่งของทางด้านนครผือ แต่หนึ่งสองนครผือบางมา เอาได้ครับจังหวะนี้เอาน้ำคำเบียดมาครับ เปิดมาติดนครผือเหมือนกันแต่จังหวะนี้ไหลบอลมา น้ำคำ น้ำคำอ้าวแม่ตั้งท่าตั้งทีครับ โดนเบียดบอลมาเหมือนกันครับจังหวะนี้ แต่ก็ยังข้ามฟากไม่ได้ทางด้านน้ำคำบีบเกมเอาไหล จังหวะจะไปก็ไม่ทันครับไม่ผ่านจังหวะนี้บางทิ้งออกมา เตรียมรอเลยนะครับฟุตบอลหญิง น้องแคนพวรน้อยยกให้เป็นคู่เอกครับ ไหลขึ้นบอลหน้ามาส่วนเอก เอกหนึ่งเอกใจนี่ต้องดูคู่ท้ายสุดในตารางครับวันนี้ห้าสิบปีขึ้นไป คู่ของพงศิษฐ์กับจานแสนชัย หมดสิทธิ์จากนี้ไปต้องมาดูเพื่อนเล่นแล้วประเภทฟุตบอลช่วงอายุนี่ อ่ามีเสียงครับเตรียมเลยนะครับท่านเตรียมเลย ริมเส้นขึ้นหน้ามาครับ ศูนย์ แต่ยังมีโอกาสลูกยังมีโอกาสนี่เพิ่งเล่นในครึ่งแรก มีเวลามีโอกาสที่เราจะพลิกมาเป็นผู้ชนะได้เหมือนกัน ไหลจากวันนี้เคาะบอลกลางแต่หนึ่งสองจะเติมบางมานครผือ ไปจังหวะนี้มา เอแล้วก็เป็นบอลเก็บเล่นมาของนครผือครับ อ่า มีโอกาสครับ นครผือเอาไหลจังหวะนี้ล็อกมาแล้วครับขึ้นหน้าผ่านสอง
เออตัดเกมมันเล่นเป็นเนอะมันตัดเกมไหม
ฟรีคิกของน้ำคำครับ ขึ้นมาแต่วันนี้ไม่มีตัวเติมครับ บอลลึกมาเอาแม่บางจังหวะนี้จะคล้องไม่ชันครับแต่มาเบียดขึ้นหน้ามาเหมือนกันน้ำคำล็อกหนึ่งล็อกสองผ่านมาครับสาม จังหวะนี้ต้องตัดสินใจครับบางบอล ของทางด้านนครผือ
กัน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  อันเตะแห้งๆเลยบายบายพาพาเลยลูก ไม่ใช่ลูกโทษนะลูกมันลูกฟาวแม่บอก
ทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ซอยแสดงคัก เป็นบอลจ่ายสองจังหวะครับนี่ไม่เติมเอง ไม่ชันลูก เห็นอยู่ในครึ่งแรกลูก ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่ะบอลเคาะมาของทางด้านนครผือ นครผือมีหนึ่งพันลูก เปิดเอาพลิกมาครับนครผือแต่จังหวะนี้ส่งให้เพื่อนมองเปิดมาติดแนวรับของน้ำคำมาวันนครผือคลองแต่หนึ่งสองเอาแม่ นี่เสื้อสีน้ำเงินหกคนเลยครับ ผ่านไม่ได้ครับตรง บางบอลคืนมาทางด้านน้ำคำ นครผือ เอาแม่พอเพื่อนถึงบอลนี่ถอยเลยครับ เล่นตามกำนันชัยชนะหลุด เติมไฟจังหวะนี้เอาตรงครับโอ้ยนี่ดาบสองครับ ล้ำหน้าลูกล้ำหน้า เรายืนอยู่ในจุดล้ำหน้าเขตล้ำหน้าครับ
เอ้ยอีหลี
อ้าวแม่ ไอ้จังหวะนี้ก็เก็บบอลเล่นครับไหลขึ้นบอลหน้ามาจะเติมบังทันครับ นครผือจ่ายจังหวะนี้เอาบอลลึกมา น้ำคำบังครับ หนึ่งพันหนึ่งพัน ไอ้เอาที่ผู้เล่นหมายเลขหก พอเข้ากลาง แต่หนึ่งสอง บางมาครับ ล็อกหลังมาครับ เปิดมาเอาจังหวะนี้บางทิ้งออกมาครับ อ่าท่านผู้ตัดสินครับ เปลี่ยนครับนครผือ หมายเลขสามลูกหมายเลขสาม ให้น้องเล่นด้วย อ่าเกมต่อเลยครับน้ำคำทุ่ม ตั้งบอลมาทางด้านน้ำคำแม่เลื้อยเข้ากลางไปแล้วครับ ขึ้นบอลหน้ามา ผู้รักษาประตูออกมา บังได้ครับ แล้วก็บอลฉลับหลังไป เปิดมุมธงครับ ต่อจังหวะมากับบังได้เอาไหลจังหวะนี้ทิ้งบอลขึ้นหน้ามาครับคลอง ของทางด้าน นครผือแม่เป็นบอลเคาะมาครับ จังหวะจ่ายแม่แต่ ห่างติดทางด้านน้ำคำ ทำชัยชนะว่าให้ทีมบ้านน้ำคำแล้วให้เมื่อยกันลุกพนะ เอาไปเอาที่หลัง เป็นแผนเป็นแผน จังหวะบางบอลดันสูงขึ้นหน้าไปครั้งหนึ่งครับน้ำคำอ่าเก็บบอลได้ครับนครผือ เปิดสวนมาอีกครั้งหนึ่งครับน้ำคำแต่จังหวะนี้ไหลมา แต่นครผือเติมบอลกระชอกมาเข้าเท้าน้ำคำไหล เขาอยู่บอกพ่อใหญ่เพ่ง อ่าพ่อใหญ่เพ่งนะเรียบร้อยเพิ่นนะ
โมเทิร์นบอก
เอาแจ้งรางวัลอัดฉีดมานะครับน้ำคำ รางวัลอัดฉีดประจำร้อยสี่ร้อยชุดสีน้ำเงินนี่รางวัลประจำแมตช์แต่ละแมตช์นี่สี่ร้อยบาท อ่าส่วนท่านใดจะเพิ่มจะเติมมาส่งมาเป็นแรงใจให้ลูกหลานครับ ดันเกมสูงข้ามฟากมากับมาคนเดียวครับ ทางด้านนครผือ อ่าเฝ้าฟัง นี่ยืนหลังเยอะเลย จังหวะต่อบอลแล้วก็ แต่มายังได้ครับทางด้านน้ำคำ <laughs> โอ้ยทีมเชียร์ เอฟ ซี บอกว่าวันผือเตะที่เราเพิ่นว่า โอ้ยขึ้นไปมาได้ดอก เออเพิ่นสั่งให้อยู่ทั้งนี้แล้วขึ้นไปได้ขัดคำสั่ง กำนันชัยชนะที แหมนี่เป็นบอลดันมาอีกครั้งหนึ่งครับ ควบบอลหน้ามาทางด้านน้ำคำ หลุดสองหลุดสามหลุดสี่หลุดห้าไหลขึ้นหน้ามา อ่าบังได้ครับสุดท้าย อ่าเป็นบอลกระชากมาของไอ้ไม่ทันลูกไม่ทันออกหลังแล้วครับ อ่าก็ยังติดน้ำคำครับ ไหลเข้าบอลกลาง แต่หนึ่งสองเติมจังหวะนี้ มาลูกมา อ่า เรามีโอกาสได้มาลงสนามนะครับมาแข่งขันมาโชว์แล้ว นี่วันนี้ก็มีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง มาเป็นกำลังใจ เปิดลูกเปิดเล่นใหม่ครับนครผือ เติมมากระติดกำแพงของน้ำคำ แล้วก็เลื่อยจังหวะนี้มาเองครับ เบียดขึ้นบอลหน้ามา แต่หนึ่งสองสามผ่านขึ้นหน้ามาเข้าซ้าย ตรงตัวครับ มุมธงครับมุมธง น้ำคำได้เล่นลูกที่คอร์เนอร์ เป็นบอลเปิดสั้นๆอ่าไหลมาครับลำหน้าลูก คู่ต่อไปเราก็จะได้ชม อ่ะเกมอยู่ใน ผู้แข่งขันหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร สกอร์ในขณะนี้สามศูนย์ศูนย์สามครับ ต่อขึ้นบอลมายังได้ยังทันครับนครผือ แหมจังหวะนี้ว่ายังไงบอล แทงขึ้นบอลหน้ามา บางที ศึกษาแห่งเดียวกันตอนรับท่านกำนันครับ เด่นชัยเชื้อทองกำนันตำบลจานแสนชัย เอาพักก่อนลูกพักก่อนมานครผือมาน้ำคำลูกมา ครับครึ่งเวลาหลังครับทางขวามือเสื้อสีแดงนี่นครผือครับ ชุดสีน้ำเงิน ชุดสีน้ำเงินนี่น้ำคำครับครึ่งแรกมีสามศูนย์ครับ มาดูกันต่อกับเกมในครึ่งเวลาหลังไหลขึ้นบอลหน้ามา นครผือ ยังได้บังได้นครผือน้ำคำเติมโอ้ยตรงตัวครับ อ่าเป็นบอลสวนตามจังหวะเก็บบอลมาน้ำคำ นครผือบัง น้ำคำ นี่เกมครึ่งเวลาหลังเลยลูก ทำได้ทำเต็มที่ถือว่าเรามีโอกาสได้ลงสนาม นี่มีผู้ปกครองมีคุณพ่อคุณแม่มี กองเชียร์ทีมเชียร์มาเป็นกำลังใจเยอะเลย นะครับส่วนผลการแข่งขันนี่เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบครับ ไหลขึ้นบอลหน้ามาน้ำคำเบียดมาไม่ทันครับ พิชิตบวกเทศบาลจานแสนชัยครับยี่สิบ วันสองวันนี้ที่เวทีนี้นะครับ ขอบคุณคุณนางคณางทองศักดิ์ครับตู้อาหารสดนะครับนี่สนับสนุนทีมน้ำคำ หลังจากแข่งจบมารับเลย ไหลบอลมาจังหวะนี้น้ำคำตามเก็บมาได้ครับ ป้ายขวาเติมกลางมาแต่จังหวะนี้เติมขวาครับ
อ้าวหมูเถอะ
อ่า อ่าเริ่มใหม่ลูกมานครผือมาลูกช่วยกันช่วยกัน เอาเร็วลูกเร็วอ่านี่เกมอยู่ในครึ่งเวลาหลังยังมีโอกาสมีเวลา นี่ทางด้านน้ำคำก็มีโอกาสที่จะเพิ่มสกอร์นครผือมีโอกาสที่จะกลับทำสกอร์มาได้เหมือนกัน เอา สู้ลูกสู้เร็ว เปิดให้จังหวะนี้ข้ามมาได้แล้วทางด้านนครผือ พาบอลข้ามมาในฝั่งของน้ำคำเปิดจังหวะนี้น้ำคำบางมานครผือตามเก็บบอล แต่มา เติมกลางกาติดน้ำคำ พายจังหวะนี้มา อ่าเป็นบอลเบียดแย่งครับของทางด้านน้ำคำไหลเข้ากลางมาคนเดียวครับเอายังได้พลิกให้มาจังหวะนี้ขึ้นบอลหน้าเติมขวา อ่าบังทันครับ บอลประเภทนี้นี่เตะมายี่สิบสี่ปีเลย แต่ว่าบอลตั้งเคยอยู่ตั้งแต่เป็นอบตพุ่นจนมาเป็นผู้ใหญ่อาชีพไปหน่อยนะ อ่าต่อสั้นๆครับเปิด เป็นบอลต่อให้จังหวะนี้เติม ผู้รักษาประตูนี่เข้าไม่ทันครับ อ้าวมาลูกมา สู้ต่อว่าต่อ อีกสักครู่สักหน่อยเราก็จะรวมทีมเป็นทีมโรงเรียนพงศิลป์ไปทำหน้าที่ที่เขตนะวันนี้ถือว่าเรามีการมาชอไอ้มาซ้อมมาโชว์ นี่ให้แฟนบอลในตำบลของเราได้ดู สู้ครับสู้ จังหวะไหลบอลสวนมาของนครผือเอ๊ะจะเติมไม่ถึงครับนำคำบางคืน นครผือเก็บบอลมาได้ ริมเส้น เป็นบอล เติมมา จังหวะนี้จะให้ แหมบังได้ครับนำคำชุดสีน้ำเงิน เปิดมาติดนครผืออีกครั้งหนึ่ง ได้บอลเรียบขึ้นบอลหน้ามาหลุดมาเข้าซ้ายแน่ ตรงตัวครับผู้รักษาประตู อ้าว โอ้ยจังหวะนี้ยังบังได้ครับท่านบุญเพ็ง ให้มาบอลกระชอกมาครับ แต่ก็มาเข้าเท้าผู้เล่นของน้ำคำ ลากไปเองครับจังหวะบอล อ้าว โอ้ยเอาไม่เป็นไรท่านไม่เป็นไรเอามาลูกมามามา นครผือเอาบอลขึ้นมาเปิดเล่นไหมลูก นี่ห้าศูนย์ขออภัย พอคอยว่าหาศูนย์ผู้ใหญ่เพ่งเถียงเลยเพิ่นว่าโบแมนเพิ่นว่า <laughs> มาดูต่อครับเป็นแรงใจให้ลูก นี่จากนี้ไปเราก็ ซ้อมร่วมกันเป็นตัวแทนโรงเรียน ไปสู้ต่อครับในพื้นที่การศึกษาต่อไปวันนี้เราแยกทีมมาช่วยหมู่บ้าน เห็นบอลดันข้ามมาดัน ขึ้นมาในฝั่งของน้ำคำ นครผือ เกี่ยวไม่ติดออกมาได้บอลครับจังหวะนี้ไหลให้กลางมา เติมฟ้าแก่ตรงตัวครับผู้รักษาประตูของน้ำคำ รับไว้ได้ ถ่ายขึ้นบอลหน้ามาข้ามฟากมาครับ อ่าเป็นบอลไหลมาของทางด้านนครผือ เติมจังหวะนี้ให้บอลเข้ากลางพลิกมาจะเติมน้ำคำบัง ผู้รักษาประตูนี่เหนียวหนึ่งครับไม่ยอมว่าอย่างนั้น เป็นเกมรุกของนครผือบัง เติมมาครับตัวเล็กนครผือนครผือนี่ยังอยู่ที่หนึ่งพันครับ ชนะไม่ชนะก็ต้องให้แล้วครับ เป็นกำลังใจให้ลูกหลาน บ้านน้ำคำนี่หากินเอง ผู้ใหญ่เพ่งหวานเมา ไปยากยังเจ้าสิลงสอท่อว่าเจ้าค่อยประหารประกาศ เติมบอลแม่ห่างเท้าครับบางบอลมาน้ำคำ <laughs> เออเชี่ยดีแล้วว่าเอาลูกเอาเอาเอาลูกเอา ผู้ใหญ่เพ่ง เอาไหลบอลขึ้นหน้ามาครับสวนมาของทางด้าน นครผือ จะให้จังหวะนี้กับบังครับ บอลริมเส้นชุดสีน้ำเงินเป็นน้ำคำครับ ไอ้ บอลไหลมา อ้าวแทงจังหวะนี้ขึ้นบอลหน้ามาครับ
กี่บอลกี่มา
นครผือไอ้น้ำคำครับน้ำคำ หมายเลขสาม และก็หมายเลขสองหมายเลขสองกับหมายเลขสามนะ อ่ะเกมต่อครับ เติมบอลมาก็เป็นบอลเก็บของทางด้านน้ำคำครับไหล เข้าบอลกลางบางมานครผือ เอ๊ะจังหวะนี้อ่ะไม่ทันนะ อ่ะแล้วก็ บอลขึ้นบอลหน้ามาครับ เป็นจังหวะรุกคืนมาของทางด้านนครผือ แต่เข้าเติมกลางมาน้ำคำ บางบอลมาได้นครผือเอายังได้ครับแต่จังหวะนี้ริมเส้นมา ตัวเล็กนี่ลูกสาวของผู้ช่วยสมยงครับ หมายเลขเจ็ดแทงจังหวะนี้แหมจะให้เพื่อน ไม่ติดครับเกี่ยวเติม บอลลึกถึงผู้รักษาประตูของน้ำคำ แล้วก็แม่คู่บอลยาวมาเลยครับนี่น้ำคำ หลายจังหวะนี้ มาเองครับเติมขวา เร็วนครผือ น้ำคำ นี่ผู้ชนะเข้ารอบรองชนะเลิศแล้วนะครับนี่มีอันดับสี่ใส่กระเป๋าแล้ว ความสงบความเรียบร้อยและความปลอดภัยนะครับ เนื่องในวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับก็มีกิจกรรมการแสดง ประเพณีวัฒนธรรมหมอลำนะครับ ที่ลานกิจกรรมตำบลจานแสนชัยจึงขอแจ้ง ให้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบและเข้าร่วมประชุมวันนี้ นะครับประชุมวันนี้ที่เวลา สิบสามนาฬิกา ที่ห้องดอกจานนะครับ ก็มีอปปรนะครับมีนายดีสมาชิกอปปรนายวิทยาโสภากุล สมาชิกอปปรนางสุพัฒน์แซ่ตั้งสมาชิกอปปรนายชัชวาลบาสี สมาชิกอปปร นายมานพตายธานีสมาชิกอปปรนายแสนวงภักดี สมาชิกอปปร นายสิงห์สมุทรทารุณนี่ก็อปปรครับ ตามรายชื่อรายนามนะครับ วันนี้ประชุมที่ห้องดอกจานเวลา สิบสามนาฬิกา และก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปภของเทศบาลนะครับ นายสมพงษ์ศรีโชคนะครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสุพจน์สารีพันธ์นาย สุวัฒน์วงศ์ภักดีนายชนะแก่นแก้ว นายอุเทนวงศ์ภักดีนายณัฐวุฒิขันธเสน นายกันทชาติศรีสัง นาย เกมในครึ่งหลังครับ อ่าหมดเวลาแล้วลูก เข้าแถวครับเข้าแถวมาลูกมาเข้าแถวก่อน ขอบคุณ ท่านผู้ชมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เราที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณเจ้าของรางวัลกำลังใจด้วย อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนด้วยรอด้วยครับ เอออ่าเข้าแถวกันเข้าแถวกัน โอ้ ไป สิทีมซ้อมนี่ก็ฟ้าวอีหลีว่ะ อ่าปรบมือครับปรบมือครับพี่น้องอ่านี่คือการแสดงออกนะครับของลูกหลานของเราในช่วงวัย ร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับในส่วนสูงนะครับในวัยเด็กนะครับแกเป็นยุวชน นะครับในเขตบริการของ